เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณนุครับ คุณนุเล่าว่า เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2550 ผมกับแฟนวางแผนที่จะแต่งงานสร้างครอบครัว เราสองคนก็ชวนกันไปดูบ้านจัดสรรตามโครงการต่างๆตัวผมเองได้ไปถูกใจพื้นที่ของโครงการบ้านจัดสรรโครงการหนึ่งเพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองและที่ทำงานแฟนของผมมากนัก ผมกับแฟนก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะซื้อบ้านของโครงการนี้แหละ ซึ่งลักษณะของโครงการบ้านจัดสรรโครงการนี้เราจะต้องไปจองพื้นที่แล้วก็เลือกตำแหน่งและแบบบ้าน ไม่ได้ซื้อบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว ถ้าจะว่ากันตามตรงมันก็เสี่ยงอยู่นะเพราะมีข่าวให้เห็นอยู่บ้างว่าบางโครงการเจ้าของบ้านต้องมานั่งผ่อนเสาบ้าน แต่ผมกับแฟนคุยกันแล้วว่าเจ้าของโครงการเขาเครดิตดีเป็นที่นับหน้าถือตา ผมก็เลยคิดเอาว่าคงจะไม่โดนเทแน่ๆ ในระหว่างที่บ้านของผมกำลังดำเนินการก่อสร้าง ผมก็ได้เข้าไปดูตรวจงานเองทุกวัน มีวันหนึ่งก็เข้าไปตรวจงานตามปกติ แล้วผมก็ไปเห็นว่ามีกระทงใบตองใส่อาหารคาวหวานจัดเป็นช่องๆประมาณ4ช่อง ข้างๆกันนั้นมีขวดน้ำแดงวางอยู่ในบ้านของผม ซึ่งมันไม่ใช่พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านนะ แต่วางอยู่ที่พื้นในตัวของบ้านเลย ลักษณะของกระทงใบตองที่ผมเห็นนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นการจัดวางเครื่องเซ่นผี ผมก็เลยตกใจ รีบถามช่างก่อสร้างว่าใครมาทำอะไรพิเรนพิเรนแบบนี้ในบ้านของผม ผมยอมรับเลยว่าตอนนั้นรู้สึกโกรธมากเพราะมันไม่เป็นมงคล พอไล่ถามไปถามมาก็ไม่มีใครออกมายอมรับว่าเป็นคนทำผมก็เลยแจ้งเจ้าของโครงการไป ซึ่งเจ้าของโครงการก็ได้แต่ขอโทษผมแล้วให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก หลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าผมไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ให้แฟนของผมฟัง จนกระทั่งบ้านสร้างเสร็จผมกับแฟนก็ย้ายเข้ามาอยู่เอาฤกษ์เอาชัยก่อน เพราะว่าตัวบ้านยังตกแต่งไม่เสร็จ แฟนของผมก็เอาที่นอนปิกนิกขึ้นไปปูนอนในห้องนอนบนชั้น2ส่วนผมนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ชั้นล่างตรงส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่น และผมก็เผลอหลับไป ขออธิบายก่อนว่าภายในบ้านยังตกแต่งไม่เสร็จเพราะงั้นจะยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไร บริเวณห้องนั่งเล่นผมจะติดพัดลมเพดานแบบที่มีโคมไฟด้วย แต่คืนนั้นผมไม่ได้เปิดพัดลมนะ ด้วยความที่มันเป็นฤดูหนาว ไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมก็ต้องนอนห่มผ้าห่มแล้ว ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาช่วงกลางดึก พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าพัดลมโคมไฟที่เพดานมันหมุน หมุนประมาณเราเปิดพัดลมเบอร์หนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าแรงพอสมควร แล้วสักพักพัดลมก็หมุนช้าลงเรื่อยๆแล้วหยุดไปในที่สุดณตอนนั้นผมยังสลึมสลืออยู่ก็เลยเข้าใจว่าสงสัยไฟจะดับ แต่หางตาผมมองเห็นว่าไฟทางขึ้นบันไดยังสว่างอยู่ แสดงว่าไฟไม่ได้ดับ และผมก็มานึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่ได้เปิดพัดลม คราวนี้ผมเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว ก็เลยจะลุกขึ้นไปนอนกับแฟนบนห้องนอน แต่มันขยับตัวไม่ได้ ความคิดในตอนนั้นคือถูกผีอำแน่ๆ ผมได้แต่นอนกรอกลูกตาไปมาเพื่อมองหาสิ่งผิดปกติ สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างผมมันกำลังค่อยๆยกขึ้น แบบที่ผมเห็นขาของตัวเองกำลังตั้งฉากกับพื้น จากนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งลง ผมรู้สึกวูบเหมือนใจร่วงหล่นลงพื้น พยายามฮึดสู้สุดแรงจนสามารถขยับตัวได้ พอลุกขึ้นได้ผมก็วิ่งขึ้นชั้นสองทันที พร้อมกันนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังไล่หลังผมมา ลักษณะเสียงหัวเราะเป็นเสียงเล็กแหลมๆซึ่งเป็นเหมือนเสียงของผู้หญิง ผมรู้สึกเสียวสันหลังวาบ ขนที่แผ่นหลังลุกไล่ขึ้นไปจนถึงหัว พอผมเปิดประตูห้องนอนเข้าไปก็เห็นแฟนกำลังนอนหลับอยู่ผมก็อุ่นใจขึ้น แต่ก็ไม่กล้าปลุกแฟน ผมได้แต่นอนนิ่งไม่กล้าขยับตัว และก็นอนไม่หลับอีกเลยจนกระทั่งเช้า พอตื่นเช้าขึ้นมาแฟนของผมก็ชวนไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด ซึ่งปกติแฟนของผมทำบุญทำทานเป็นประจำอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร แต่พอขากลับจากวัดแฟนของผมเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดเหมือนคนโบราณห่มสบายสีแดง เขาเดินไปเดินมาในบ้านหลังใหม่ของเรา แฟนของผมก็ตะโกนถามผู้หญิงคนนั้นว่ามาหาใคร แต่เขาไม่ตอบและดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินที่แฟนของผมถามด้วยซ้ำในฝันตอนนั้นแฟนของผมไม่ได้รู้สึกกลัวหรือเกรงอะไร ก็เลยเดินเข้าไปถามคำถามเดิมว่า มาหาใครคะ แต่พอผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามาแฟนของผมถึงกับตกใจจนสะดุ้งตื่นเพราะใบหน้าฝั่งขวาของผู้หญิงคนนั้นเละจนดูไม่ได้ แฟนของผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็รู้สึกใจไม่ดีเลยเป็นที่มาของการชวนผมมาทำบุญ ต้องบอกก่อนว่าวันก่อนหน้าที่พวกผมจะเข้าอยู่ ผมได้อัญเชิญพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธานเข้าบ้านมาก่อนแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลเพียงแต่ยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เท่านั้นเพราะอย่างที่บอกว่าบ้านยังตกแต่งไม่เสร็จสมบูรณ์ พอผมได้ยินแฟนเล่ามาแบบนี้ผมก็นึกไปถึงเรื่องที่ตัวเองเจอ แต่ผมยังไม่กล้าเล่าให้แฟนของผมฟังเพราะกลัวว่าเขาจะกลัวและเก็บไปคิดมากก็เลยปล่อยผ่านไป คืนวันต่อมาผมกับแฟนก็พากันเข้าไปนอนที่บ้านหลังใหม่เหมือนเดิม ผมคิดว่าเราสองคนไปทำบุญให้เขาแล้วคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมนอนอ่านหนังสือปรัชญาชีวิตไปจนประมาณเกือบๆจะเที่ยงคืนก็เริ่มรู้สึกง่วง แฟนของผมที่นอนอยู่ข้างๆหลับไปนานแล้ว ผมวางหนังสือลงแล้วลุกเดินขึ้นไปเปิดไฟ จังหวะที่ปิดสวิตช์ไฟเสียงแป๊กก็มีเสียงของผู้หญิงมากระซิบที่หูข้างซ้ายของผมว่า มาแล้วนะ เป็นเสียงเอื่อยๆเย็นๆชวนให้ขนหัวลุก จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะคิกคักแสดงถึงความพอใจ ผมขนลุกไปทั่วทั้งตัว รีบสาวเท้าเดินลงไปล้มตัวลงนอนข้างๆแฟนของผม ตอนนั้นที่ชั้นสองยังไม่ทันได้ติดผ้าม่านเพราะงั้นถึงแม้ว่าผมจะปิดไฟนอนก็ตามก็จะมีแสงสว่างจากเสาไฟถนนของหมู่บ้านสาดส่องเข้ามาอยู่ดี ไม่รู้ว่าอะไรมาโดนใจให้ผมมองไปที่ประตูห้องนอนทำให้ผมเห็นว่ามีผู้หญิงสวมชุดไทยแบบโบราณห่มผ้าสบายสีแดงเดินทะลุประตูออกไป และไม่ถึงวินาทีเธอก็เดินทะลุประตูกลับเข้ามา เธอเดินทะลุประตูเข้าออกเข้าออกอยู่อย่างนั้นเหมือนจงใจจะทำให้ผมรู้ว่าเธอไม่ใช่คน ผมก็ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปง นอนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มจนเผลอหลับไป รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทำให้ผมตัดสินใจเล่าเรื่องที่ผมได้เจอให้แฟนของผมฟัง เราสองคนก็เลยตกลงกันว่าจะหาฤกษ์งามยามดีจัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลยดีกว่า ไม่ต้องรอจนบ้านตกแต่งเสร็จตามที่วางแผนกันไว้ ดวงวิญญาณที่เคยสิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้จะได้รู้ว่าตอนนี้เราสองคนเป็นเจ้าของบ้านแล้ว เขาจะได้ไม่มายุ่งวุ่นวายในบ้านของเราอีก วันฤกษ์ดีที่เร็วที่สุดคือสัปดาห์หน้า แสดงว่าเราต้องรอไปก่อน ผมกับแฟนก็คุยกันว่าในระหว่างนี้เราก็จะไม่มานอนที่บ้านหลังใหม่ละกัน เพราะต่างคนก็ต่างรู้สึกกลัวด้วยกันทั้งคู่ แต่แล้วมันก็มีเหตุการณ์ให้เราสองคนต้องละเหตุกลับมานอนที่บ้านหลังใหม่ เพราะช่วงที่เราเข้ามาดูช่างกำลังตกแต่งบ้านรปภ.ของหมู่บ้านเดินมาบอกว่าให้ระมัดระวังปิดล็อกบ้านให้ดีเนื่องจากเมื่อวานนี้บ้านหลังที่อยู่ท้ายโครงการถูกคนร้ายงัดเข้าไป ทำให้ประตูบ้านเสียหาย คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นแถวนี้แหละที่แอบลักลอบเข้ามา เพราะโครงการก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ สรุปว่าคืนนั้นผมกับแฟนก็เลยต้องมานอนที่บ้านเพื่อให้คนรู้ว่าบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้ว คืนที่3ผมกับแฟนเข้านอนกันตั้งแต่3 ทุ่ม ผมพยายามข่มตานอนยังไงก็นอนไม่หลับเพราะเป็นกังวลเรื่องหัวขโมยบวกกับความกลัวผีด้วยแหละ ผมนอนได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงหมาเห่าดังขึ้น เสียงมันเหมือนกับว่ามีหมามาเห่าอยู่ที่หน้าบ้านของผม ด้วยความที่กลัวว่าจะเป็นขโมยขโจรแอบเข้ามาผมก็เลยเดินไปส่องดูที่หน้าต่าง ผมเห็นว่ามีหมาพันธุ์ไทยสีดำตัวหนึ่งกำลังยืนเห่าอยู่ที่หน้าบ้านของผม ท่าทางเหมือนกับว่ามันเห็นอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าอาจจะเป็นขโมยก็เลยโทรแจ้งรปภ.ของหมู่บ้าน พร้อมกันนั้นผมก็ค่อยๆเดินย่องลงไปสังเกตการด้วย พอผมไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าต่างของห้องนั่งเล่นอยู่ดีๆเสียงเห่านั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงหอนโหยหวนลากยาวจนผมรู้สึกใจวิว สายตาผมยังจับจ้องไปที่ภายนอกบ้าน จู่ๆก็ปรากฏมีผู้หญิงนุ่งชุดไทยโบราณห่มสบายสีแดงนั่งกอดเข่าอยู่บนกำแพงรั้วข้างบ้าน ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าต้องใช่อย่างที่ผมคิดแน่ๆ จังหวะที่ผมกำลังจะก้าวเท้าเดินถอยหลังกลับ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้แล้วว่าผมแอบมองเธออยู่ เธอลุกขึ้นกระโดดลงจากกำแพงอย่างรวดเร็วแล้ววิ่งมาทางผม ผมทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนขาแข็งอยู่ตรงนั้น เธอวิ่งมาอยู่ที่ข้างหน้าต่าง ผมถึงได้เห็นใบหน้าของเธอชัดๆว่าใบหน้าซีกขวาของเธอเละจนดูไม่ได้ ตาซ้ายของเธอจ้องมาที่ผมเขม็ง เธอเอาหัวโขกกระจกเป็นจังหวะเสียงดังตึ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 ง จากนั้นผมก็ภาพตัดไป มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่แฟนของผมมาเจอผมนอนอยู่ข้างหน้าต่าง ผมถึงกับไข้ขึ้นสูงต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึง2 คืนแล้วก็นอนผวาตื่นกลางดึกอยู่อีกเป็นเดือนๆผมกับแฟนถึงขั้นต้องปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันต่อดี จนตกลงกันว่าถ้าทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วยังเจอแบบนี้อีกเราคงต้องปล่อยขาย โชคดีที่ในวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่พระที่เรานิมนต์มาท่านเหมือนมีสัมผัสพิเศษ เพราะหลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วท่านก็เรียกผมเข้าไปคุย ท่านถามว่าได้ย้ายเข้ามาอยู่หรือยัง ผมก็ตอบท่านไปว่ามานอนได้หลายคืนแล้ว ท่านก็ถามต่อว่าเคยเจอเจ้าของเก่าไหม ผมทำหน้างงยังไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านสื่อ แต่พอท่านพูดว่าผู้หญิงโบราณชุดแดงน่ะผมขนหัวลุกซู่ขึ้นมาเลย ผมตอบท่านว่าครับ ท่านแนะนำว่าผู้หญิงชุดแดงอยู่ที่ข้างบ้านแถวแถวแนวรั้ว ถ้าหาเจอก็แล้วแต่ผมจะทำยังไงต่อ หลังจากที่ท่านกลับไปแล้วผมก็เดินไปสำรวจบริเวณที่ท่านบอก ปรากฏว่า ผมเห็นตุ๊กตาปูนปั้นรูปนางรำสวมใส่ชุดไทยสีแดงห่มสบายสีแดงถูกฝังคว่ำหน้าอยู่ในดินแต่ส่วนหลังโผล่พ้นดินขึ้นมา ผมค่อยๆแกะออกมาก็พบว่าใบหน้าฝั่งขวาของตุ๊กตาตัวนั้นแตกหายไป ผมรีบวางตุ๊กตาตัวนั้นลงด้วยความตกใจแล้ววิ่งไปบอกแฟนของผมให้ออกมาดู ผมพยายามสืบเสาะหาข้อมูลว่าตุ๊กตาตัวนี้มาอยู่ที่พื้นบริเวณบ้านของผมได้ยังไง จนผมได้รู้มาว่าเมื่อก่อนบริเวณนี้เคยมีต้นหางนกยูงขนาดใหญ่หลายคนโอบน่าจะมีอายุหลายสิบปี และเคยมีชาวบ้านแถวนั้นเคยเห็นนางไม้หายเข้าไปในต้นหางนกยูง แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนมากราบไหว้แล้วก็ตั้งศาลเพียงตาเอาไว้ แต่พอที่ดินถูกซื้อเพื่อทำโครงการบ้านจัดสรร ศาลก็ถูกรื้อทิ้งต้นหางนกยูงก็ถูกตัด ว่ากันว่าคนงานก่อสร้างก็เห็นกันบ่อย ซึ่งเดาได้ว่าตอนที่ผมเห็นกระทงเครื่องเซ่นวางอยู่ในบ้านก็อาจจะเป็นเพราะมีคนเห็นดวงวิญญาณของหญิงชุดโบราณสีแดงตนนี้ ตอนนั้นผมรู้สึกสับสนไปหมด ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยไปปรึกษาแม่ของผม แม่ก็พาไปหาร่างทรง ร่างทรงก็บอกให้ผมตั้งศาลให้เขาใหม่ แล้วให้เขาช่วยดูแลบ้าน ผมก็ทำตามที่ร่างทรงบอก ผมซื้อศาลไม้ทรงไทยโบราณมาแล้วก็ให้ร่างทรงทำพิธีให้ ตุ๊กตาปูนปั้นก็ยังเป็นตัวเดิมที่เอาไว้ในศาล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลังจากนั้นผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณสีแดงตนนั้นไม่เคยมาปรากฏตัวให้ผมกับแฟนของผมเห็นอีกเลย แถมยังช่วยดูแลบ้านให้อีกด้วย อย่างเช่นมีครั้งหนึ่งผมกับแฟนกำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด หลังจากตรวจตาเช็คข้าวของเครื่องใช้ในบ้านรวมถึงปลั๊กไฟสวิตช์ไฟต่างๆเรียบร้อยปิดประตูบ้านจัดการล็อกเสร็จสรรพกำลังจะเดินไปขึ้นรถ แฟนของผมได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านจากด้านใน เขาหันมาถามว่าผมได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ซึ่งผมเองก็ได้ยิน เราสองคนก็เลยรู้สึกเอะใจกลับเข้าบ้านไปตรวจเช็คสำรวจความเรียบร้อยอีกครั้ง ปรากฏว่าผมลืมปิดวาล์วที่ถังแก๊ส คราวนี้พอออกจากบ้านมาก็ไม่มีอะไร เดินทางไปเที่ยวกันได้อย่างสบายใจ ส่วนที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเพื่อนบ้านมักจะไม่รู้ว่าพวกเราไม่อยู่บ้าน ผมมีเพื่อนบ้านที่น่ารักมีน้ำใจชอบเอานั่นเอานี่มาฝากอยู่เป็นประจำ บางครั้งเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าวางขนมไว้บนกล่องไปรษณีย์นะ เรียกแล้วสงสัยคนที่อยู่ในบ้านไม่ได้ยิน แต่คือว่าพวกผมไม่อยู่บ้าน แต่เพื่อนบ้านยืนยันว่ามีผู้หญิงเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน และที่สำคัญคือเปิดทีวีด้วย หลังจากนั้นเพื่อนบ้านจะโทรถามผมก่อนว่าอยู่บ้านหรือเปล่าเพราะไม่มั่นใจว่าที่เห็นเดินอยู่ในบ้านใช่คนจริงๆไหม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ